สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าเรื่องคืนหลอนกับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความหลอนในยุคดิจิตอลเมื่อเทคโนโลยีที่เราใช้เชื่อมต่อโลก กลายเป็นช่องทางให้สิ่งลี้ลับปรากฏ กับเรื่องราวของไลฟ์สดหลอน วิญญาณตามติดครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์ขนหัวลุกด้วยตัวเองครับ น้องเจมส์สตรีมเมอร์หนุ่มไฟแรง ผู้ชื่นชอบคอนเทนต์แนวท้าทายครับ สวัสดีครับน้องเจมส์
สวัสดีครับพี่พรชัย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับ เจมส์ก็ดีใจครับที่ได้มาเล่าประสบการณ์ที่น่ากลัวมากๆ ของเจมส์ให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่เจมส์คิดว่าตัวเองจะไม่ได้กลับมาเล่าอีกแล้วครับพี่พรชัย มันติดอยู่ในใจเจมส์มาตลอดเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เจมส์ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะพี่
น้องเจมส์ครับ ไลฟ์สดหลอน วิญญาณตามติด แค่ฟังชื่อก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับ ปกติน้องเจมส์ทำคอนเทนต์แนวไหนครับ แล้วไปเจอเรื่องหลอนบนไลฟ์สดได้ยังไงครับ
ปกติเจมส์จะทำคอนเทนต์แนว vlog ท่องเที่ยวค่ะพี่พรชัย แล้วก็ชอบสำรวจสถานที่แปลกๆด้วยนะครับ เจมส์ชอบเข้าไปถ่ายคลิปในที่ที่คนไม่ค่อยไปกันนะคะพี่ เช่น ตึกร้าง โรงพยาบาลร้าง หรือป่าช้าเก่านะครับ เจมส์รู้สึกว่าคอนเทนต์แนวนี้มันท้าทายดีค่ะพี่ แล้วก็เรียกยอดวิวได้ดีด้วย เจมส์ชอบความตื่นเต้น เวลาคนดูเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆ แล้วก็ลุ้นไปกับเจมส์นะครับ มันทำให้เจมส์รู้สึกมีชีวิตชีวามากเลยค่ะพี่ แล้ววันนั้นนะคะพี่พรชัย เจมส์ไปเจอข่าวเรื่องบ้านร้างหลังหนึ่งครับ ที่ร่ำลือกันว่าเฮี้ยนมาก เคยมีคนตายในบ้านหลังนั้นหลายคนเลยนะครับ เขาเล่ากันว่าคนตายเยอะมากค่ะพี่ ทั้งถูกฆ่าตาย ผูกคอตาย แล้วก็มีคนเสียชีวิตจากโรคระบาดด้วยครับ เป็นบ้านเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามเลยครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปไลฟ์สดสำรวจบ้านร้างหลังนั้นแหละครับ คิดว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เรียกยอดวิวได้ดีเลย มันต้องเป็นคลิปที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่เจมส์เคยทำมาแน่นอน ตอนนั้นเจมส์ตื่นเต้นมากค่ะพี่ ไม่ได้คิดถึงความน่ากลัวเลย คิดแต่ว่าจะได้ยอดวิวเยอะๆเท่านั้นนะครับ
ความท้าทายเพื่อคอนเทนต์นี่เองนะครับ แล้วตอนไปถึงบ้านร้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนไปถึงนะคะพี่พรชัย บรรยากาศมันค่อนข้างวังเวงมากเลยครับ คือแค่ก้าวเท้าเข้าไปในรั้วบ้านเนี่ย ก็รู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาแล้วค่ะพี่ บ้านหลังใหญ่มาก แล้วก็ดูเก่ามากๆเลยค่ะ สีซีดจาง ผนังบางส่วนก็เริ่มผุพัง หลังคาก็ดูทรุดโทรมเหมือนจะพังลงมาได้ทุกเมื่อเลยค่ะพี่ กระจกหน้าต่างก็แตกไปหลายบานเลยครับ ต้นไม้รอบๆก็ขึ้นรกไปหมดเลยครับ แสงอาทิตย์แทบจะส่องไม่ถึงตัวบ้านเลยนะ เหมือนบ้านหลังนี้มันถูกทอดทิ้งมานาน10 10ปีเลยค่ะพี่ รอบๆบริเวณก็มีแต่ความเงียบสงัด ไม่มีเสียงนกหรือเสียงแมลงเลยค่ะพี่ มันแปลกมากจริงๆครับ เจมส์ก็เตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมเลยค่ะพี่พรชัย ทั้งกล้องไลฟ์ ไมโครโฟน ไฟฉายสำหรับส่องทาง แล้วก็แบตเตอรี่สำรองอีกหลายก้อนเลยครับ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่พลาดทุกช็อตเด็ด เจมส์ก็เลยเริ่มเดินสำรวจบ้านเลยครับ ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรนะคะพี่พรชัย เจมส์ก็เดินไปเรื่อยๆ ไลฟ์ไปเรื่อยๆ พูดคุยกับคนดูไปเรื่อยๆ นะครับ เล่าประวัติบ้านให้ฟังบ้าง หรือแซวคนดูบ้างครับ ก็ยังดูสนุกสนานดีค่ะพี่ คนดูก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยครับ ตื่นเต้นไปกับเจมส์ด้วยครับ
แล้วเมื่อไหร่ครับที่เริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นครับ
ตอนที่เจมส์เดินเข้าไปในห้องนอนใหญ่ค่ะพี่พรชัย ห้องนั้นมันดูเก่ามากครับ มีฝุ่นหนาเตอะเลยค่ะพี่ ฝุ่นเกาะทุกอย่างเลยครับ มีเตียงเก่าๆวางอยู่กลางห้องเลยครับ เตียงไม้เก่าที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานมากเลยค่ะพี่ ผ้าปูที่นอนก็ขาดวิ่น มีหยากไย่เกาะเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ บรรยากาศในห้องมันเย็นยะเยือกกว่าห้องอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะพี่ ทั้งๆที่ข้างนอกก็ร้อนนะครับ ตอนนั้นนะคะพี่ อยู่ๆสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเจมส์ก็เริ่มติดๆดับๆครับ ภาพบนไลฟ์ก็เริ่มกระตุก เสียงก็เริ่มขาดๆหายๆครับ เจมส์ก็งงๆนะครับ คิดว่าคงเป็นเพราะอยู่ในที่อับสัญญาณมั้งครับพี่ ก็พยายามจะปรับหาสัญญาณแต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยครับ แต่แล้วนะคะพี่พรชัย จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาครับ ดังมาจากข้างๆเตียงเลยครับ เสียงมันดังครืด ครืดนะคะพี่ เหมือนมีอะไรกำลังลากอยู่บนพื้นเลยครับ เป็นเสียงที่หนักอึ้งมากครับ ไม่ใช่เสียงหนูแน่นอนครับพี่ เจมส์ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับตอนนี้ ตอนแรกเจมส์ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเสียงไม้ลั้นหรือเสียงลม แต่เสียงมันชัดเจนมากครับพี่ ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังถูกลากอยู่จริง ๆ เลยครับ เจมส์หยุดนิ่งไปพักนึงเลยค่ะพี่ พยายามฟังว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนแน่
แล้วคนดูไลฟ์เห็นด้วยไหมครับ
คนดูไลฟ์นี้คือคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะพี่ ทุกคนบอกว่าได้ยินเสียงชัดเจนมาก บางคนก็บอกว่าเห็นเชาอะไรบางอย่างแวบๆอยู่ข้างเตียงด้วยครับ เป็นเชาผู้หญิงผมยาวๆ ยืนอยู่ข้างหลังเจมส์เลยครับ คอมเมนต์มันขึ้นมาเร็วมาก จนเจมส์อ่านแทบไม่ทันเลยค่ะพี่ เจมส์ข้างหลัง ในกระจก ผู้หญิง หนีไป คำพวกนี้มันขึ้นเต็มหน้าจอเลยค่ะพี่ แต่เจมส์ไม่ได้หันไปมองนะครับ ตอนนั้นเจมส์เห็นน้ำเป็นสีแดงก็ตกใจมากแล้วครับ คือมันเกินกว่าที่เจมส์จะจินตนาการได้แล้วค่ะพี่ รีบปิดก๊อกน้ำเลย มือไม้สั่นไปหมดเลยค่ะพี่ แล้วก็รีบเดินออกมาจากห้องน้ำทันทีเลยครับ ใจมันเต้นแรงมากเลย เหมือนจะหลุดออกมาจากอกเลยค่ะพี่ เจมส์รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่กับเจมส์แล้วครับ ไม่ใช่แค่ในบ้าน แต่เหมือนมันเริ่มตามเจมส์แล้ว หลังจากออกจากห้องน้ำมานะคะพี่พรชัย เจมส์พยายามจะเดินไปสำรวจห้องอื่นต่อ แต่ก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านตัวตลอดเวลาเลยครับพี่ ทั้งๆที่เป็นกลางวันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีช่องลมอะไรเลย บางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเจมส์อยู่ตลอดเวลาครับ พอเดินไปถึงห้องโถงใหญ่ของบ้านนั้นนะครับ ก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆค่ะพี่ เหมือนมีคนกำลังพูดคุยกัน แต่เสียงมันเบามากจนจับใจความไม่ได้เลย ยิ่งอยู่ในบ้านนานเท่าไหร่ เจมส์ก็ยิ่งรู้สึกหายใจไม่ออก เหมือนมีแรงกดดันบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆค่ะพี่ แล้วที่น่ากลัวที่สุดนะคะพี่พรชัย มันเกิดขึ้นตอนที่เจมส์กำลังจะเดินออกมาจากบ้านแล้วครับ คือเจมส์ตัดสินใจแล้วว่าพอแล้ว มันน่ากลัวเกินไปแล้ว เจมส์กำลังเดินลงบันไดนะครับ บันไดมันก็ดูเก่าๆ ไม้ก็ผุๆหน่อยนะคะพี่ ตอนนั้นนะคะพี่ อยู่ๆ สัญญาณไลฟ์ของเจมส์ก็หายไปเลยครับ ภาพก็ค้าง เสียงก็เงียบไปหมดเลยครับ หน้าจอไลฟ์มันค้างไปเลยครับ เจมส์ก็งงมากเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พยายามจะแก้ปัญหาแล้วแต่ก็ทำไม่ได้เลยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เจมส์พยายามจะแก้ไขสัญญาณนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้ พอเจมส์กำลังจะก้าวขาลงบันไดขั้นสุดท้ายนะคะพี่พรชัย จู่ๆ เจมส์ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาผลักหลังครับ ผลักแรงมากเลยนะ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาผลักเจมส์อย่างจังเลยค่ะพี่ เจมส์ก็เลยพลัดตกบันไดเลยค่ะพี่ ตกลงไปกองอยู่กับพื้น หัวกระแทกพื้นอย่างแรงเลยครับ รู้สึกเจ็บไปหมดทั้งตัว แล้วภาพก็ตัดไปเลยค่ะพี่ สลบไปเลย
โอ้โห แล้วมีใครช่วยน้องเจมส์ไว้ได้ทันไหมครับ
โชคดีครับพี่พรชัย คือมีทีมงานของเจมส์นะครับที่มาคอยซัพพอร์ตอยู่ข้างนอก เขาก็เห็นว่าสัญญาณไลฟ์มันหายไปนานผิดปกติ ก็เลยลองเข้ามาดูในบ้านครับ แล้วเขาก็มาเจอเจมส์นอนสลบอยู่ตรงบันไดนี่แหละครับ เขาก็เลยรีบพาเจมส์ส่งโรงพยาบาลเลยครับ ถ้าทีมงานไม่เข้ามาดู เจมส์คงไม่รอดแล้วครับพี่ เจมส์กะโหลกร้าวเลยครับพี่ ต้องนอนโรงพยาบาลไปหลายวันเลยนะครับ กว่าจะฟื้นตัวได้ก็เป็นอาทิตย์เลยครับพี่ แล้วที่น่ากลัวคือ หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว เจมส์ก็ยังฝันร้ายบ่อยมากเลยค่ะพี่ ฝันเห็นบ้านร้างหลังนั้น ฝันเห็นเงาดำๆตามหลอกหลอน เจมส์รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามเจมส์กลับมาด้วยค่ะพี่ นอนไม่ค่อยหลับเลยทุกวันนี้ ต้องเปิดไฟนอนตลอด หลังจากนั้นเจมส์ก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นอีกเลยครับ แล้วก็ไม่กล้าไปไลฟ์สดในที่น่ากลัวน่ากลัวอีกแล้วครับพี่ ตอนนี้เจมส์ก็เลยหันมาทำคอนเทนต์แบบปกติแล้วค่ะพี่ ไม่กล้าลองของอีกแล้วค่ะพี่ บอกตามตรงว่าเจมส์เข็ดแล้วจริงๆค่ะพี่
ต้องขอบคุณน้องเจมมากๆนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์สดหลอนของไลฟ์สดหลอน วิญญาณตามติดนี้ให้กับคุณผู้ฟังของเราในค่ำคืนนี้ หวังว่าเรื่องราวของน้องเจมส์จะเป็นประโยชน์และเตือนใจใครหลายๆคนได้นะครับ ขอบคุณมากครับน้องเจมส์
ยินดีมากครับพี่พรชัย หวังว่าเรื่องของเจมส์จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเล่าเรื่องคืนหลอนในค่ำคืนนี้ หากคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์น่ากลัวจากการไลฟ์สดในสถานที่เฮี้ยนๆหรือเจอเหตุการณ์แปลกๆที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณบนแพลตฟอร์มออนไลน์แบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณใต้คลิปพอดแคสต์นี้ หรือหากเรื่องของคุณน่าสนใจและอยากแบ่งปันประสบการณ์แบบเต็มๆ เรายินดีที่จะเชิญคุณมาสัมภาษณ์ออนไลน์ในรายการของเราได้นะครับ ส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกเรื่องเล่าครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนในตอนต่อไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ทันทีที่มีตอนใหม่ๆออกมา คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ระวังสิ่งที่มองไม่เห็นบนหน้าจอของคุณให้ดีนะครับ สวัสดีครับ